มาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เรารีวิวห้องพักให้ดูนะคะ เอฟ ซี คืออย่างนี้นะคะ มนน่ะจองห้องพักสำหรับสี่สาวนะคะ แต่ทีนี้มีการเปลี่ยนแปลง หนึ่งน้องสาวไม่ได้มาด้วย สอง แฟนพี่แม็กมาด้วย ก็เลยต้องแยกห้องนะคะ เอ่อ ก็เลยได้ห้องใหญ่นะคะ ก็จ่ายไปแล้วก็ไม่เป็นไร ตรามาดูก่อน
Wow!
ว้าว
<laughs> We did it.
โอ้
We made it.
มีโต๊ะนั่งทานอาหาร มีมุมกาแฟนะคะ แล้วก็วิวทิวทัศน์ทางนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ Night Life Bangkok นะคะ Night Life Bangkok
Wow.
ตราดูเลยค่ะ นี่นะคะ
Next.
อันนี้โรงแรมนี้ชื่อโรงแรมสยามแมนารินนะคะ มาดูห้องสูทแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ
Another room.
ว้า ว
<laughs>
ว้าว
Beautiful.
เปิดถึงกันได้นะคะ ทีนี้เราก็ไม่ได้ cancel นะคะ แต่เราก็โอเคจ่ายไปแล้วก็จ่ายไปนะคะ เออ นี่นะคะ ว้าว นุ่มมาก สะดวกมากนะคะ อันนี้มนอาจจะนอนห้องนี้ให้ลูกไปนอนทางโน้น Or you want be with me?
I'm staying here.
You want stay here?
Yeah. <laughs>
Or for me?
You can stay here. I'll go over there then.
Or no, same นี่แหละ ดูสิเนี่ย
Do you want to show the bathroom? Next.
มาดูทางนี้ละค่ะอันนี้ห้องห้องอาบน้ำห้อง bathroom นะคะ ก็มี simple thing นะก็มีแก้ว มีกระจก มีผ้า service ให้นะคะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะคะ นี่นะคะ
Nice.
ก็ดูดีนะคะ ก็โอเค มนมาพักทุกครั้ง มนก็จะมาโรงแรมนี้นะคะ อ่า ปกติแล้วคืนนึงก็รวมอาหารเช้าด้วยก็ สามพัน บาทนะคะ อ่า ที่จองเอาไว้ตอนขากลับก็เอ่อคืนละ สามพัน บาทนะคะ อ่า เรียบร้อยไปแล้วนะคะ แต่อันนี้ห้องใหญ่แยก แล้วก็อันนี้ประมาณหก หกพันนะคะ ก็ อืม ได้จ่ายไปแล้ว เสียน้อยเสียมาก ปีนี้รู้สึกว่า อ่า มีแต่เสียนะคะ เออ ไม่เป็นไรนะคะ ก็เอาความสะดวกสบายนะคะ เอฟ ซี อ่า มนก็ฝากด้วยนะคะ มาถึงเมืองไทยแล้วนะคะ เอฟ ซี มนมาถึงเมืองไทยแล้วนะคะ ก็จะให้ลูกพักผ่อนสักพักหนึ่งแล้วก็จะออกไปทานกับข้าวนะคะ รู้สึกว่าน้องหิวแล้วนะคะ แล้วก็ อ่าอากาศที่เมืองไทยก็ ร้อนอบอ้าวนะคะ นางก็ง่วงนอนนะคะบนเครื่องบินก็นอนไม่หลับนะคะนอนไม่หลับก็เลยพักสักพักหนึ่งแล้วก็อาบน้ำอาบท่าแล้วก็จะออกไป หา ทานข้าวข้างนอกกันนะคะโอเคนะคะวันนี้ก็เจอกันที่จำปาดงนะคะ เอฟ ซี พรุ่งนี้มนก็จะเดินทางไปจำปาดงโดย สายการบินไทยไปลงที่อุดรนะคะก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ Thailand, how you feeling?
Love it.
Yeah, kids that. <laughs>